สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินลูกชิ้นกันจ้ะ อ่า ลูกชิ้นซื้อมาตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นค่ะ บ่มีเวลากินกำลังจะได้กินมาเด้อจ้ะเด้อ กินนำกันจ้า กินผู้เดียวบ่เอาหลายดอกค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็กินบ่เบิด อืม อืม แซ่บเนาะ แมงวันเนาะค่ะ น้ำจิ้มครับเหนียว โหระพาค่ะ อืม เหลือมาลง แซ่บๆจ้ะ อืม แมงวันก็หลายหลายพี่น้อง อืม เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาน้ำจิ้มยายสุพรรณมารีวิวจ้ะ มื้อนี้บ่แม่นลูกชิ้นยายสุพรรณเด้อจ้ะเด้อ เป็นร้านอื่นจ้ะ
เอ้ยใครอยู่เด็กน้อยสองคนมันบ่เจ็บ
มื้อหน้าสิเอาของยายสุพรรณจ้ะมารีวิว
ต้นก็เมียบ่ไหวเนาะ เอ้า อยู่ห้อง ลูกหลาน แห้งก่อกัน
ของโปรดค่ะโหระพา
มันสิมาโรงเรียนเฮาไปแต่ที่
มัก
โอ้ยกันกันเฮาบ่เลี้ยวออกมันก็บวกเต็มๆเลย ขนาดเฮาเลี้ยวออกมันแห้งที่ละมันก่อ มันก็ล้มเพราะมันเฮาก็ล้มเพราะเฮา บ่พวกเราสองคนนั่นเด็กนักเรียนสองคนนั่นบ่เจ็บ เจ็บบ่ลูกหลานเจ็บบ่ บ่เป็นหยังค่ะมันว่าบ่เจ็บ สีพุ่มเด็กน้อยสองคน อันที่
สิเฮ็ดแลงค่ะ
อันที่เมีย เมีย
จะมาแวะกินก่อน